ถ้ากินกันเก่งมากเนี่ยมากินแข่งกันเลยไหมผมก็เลยจัดให้
ผมว่าผมไม่แพ้แน่ๆครับ
หนูไม่กินข้าวมาสามวัน
เพื่ออันนี้
เพื่อวันนี้
ไม่กลัวตายบ้างเหรอ
จริงป่ะ <laughs> ริชชี่เนี่ยบอกหลังไมค์ว่าแบบหนูมั่นใจว่ายังไงหนูก็ไม่แพ้พี่โน่ สวัสดีครับแฟนๆ Marchu ทุกคนครับวันนี้เนี่ยมาข้างนอกเราโหยกระหายข้างนอกมากแล้ววันนี้นี่ผมอยู่หน้าร้านโตเกียว เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์
อ่านยังไงอะ
เออมันเป็นเงาร้านเขาแบบเก๋มากแต่ว่าตอนนี้สว่างอยู่ก็เลยไม่เห็นเพราะร้านเขาเปิดกลางคืนแต่วันนี้เขาเปิดให้เราอ๋อนี่พนักงานร้านนี้หน้าตาดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับตามสบายนะ
<laughs> ขวางกันจังเลยเนี่ยไปเดินไปเร็วๆไป อะไร รอก่อนลืมบอกว่าวันนี้ผมมาทำไมคือแขกของผมวันนี้เกิดจากว่าเราถ่ายพระจันทร์แดง
กูทายเลยพี่โตโน่กับริชชี่ใช่ไหม
ยังจะทายอีกเหรอละครเราปิดกล้องไปแล้วแต่ว่าด้วยนักแสดงสนิทกันเรื่องนี้ก็เลยแบบคิดถึงนัดมากินข้าวนัดกันธรรมดามันธรรมดาไปเราต้องแบบนัดมาแบบลุยกันเลยดีกว่า
เกิดจากพี่โตโน่เนี่ยเขาเคยบอกว่าเฮ้ยถ้ากินกันเก่งมากเนี่ย
มากินแข่งกันเลยไหมผมก็เลยจัดให้เดี๋ยววัดกันไปเลยให้รู้เลยนี่
เอ้ยพี่ชั่งน้ำหนักเหรอ
นี่ก็คือน้ำหนักตัวสตาร์ทเท่าไหร่เนี่ยส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ใครมากที่สุดก็คือชนะส่วนแพ้ที่สุดส่วนแพ้ที่สุดส่วนแพ้ที่สุดจะโดนลงโทษซึ่งเอาจริงผมแบบ
เรื่องกินผมบ่ยั่นอยู่แล้วอะบ่ยั่นเลย
มั่นใจมากอ่ะมาเราชั่งน้ำหนักนักกีฬากันแล้วการกินของเราเนี่ยวัดกันใจใจไปเลยคือชั่งน้ำหนักตัวก่อนเริ่ม
ไม่ให้แขกทักทายคนดูเลย
เออลืมว่ะ
เดี๋ยวค่อยไปคุยกันตอนกินก็ได้
เออขอพูดความมั่นใจก่อนเนาะ
เออเอาเอากติกาก่อน
ความมั่นใจความมั่นใจ
ผมว่าผมไม่แพ้แน่ๆครับ
หนูไม่กินข้าวมาสามวัน
เพื่ออันนี้
เพื่อวันนี้
ไม่กลัวตายบ้างเหรอ
จริงป่ะ <laughs> ริชชี่เนี่ยบอกหลังไมค์ว่าแบบหนูมั่นใจว่ายังไงหนูก็ไม่แพ้พี่โน่
เขาเคยไปแข่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือกับผม เขาแพ้
อ่าเอาเคยแข่งมารอบนึงแล้ว
ครับเขาแพ้ที่อยุธยาครับวันนี้ไม่มีปานี
แมตช์ก่อนนั้น ดูพี่โน่นะครับหกสิบเจ็ดเป๊ะๆเลยสวยงามสวยงามสวยงาม
หกสิบเจ็ดเป๊ะนะครับ โอเค
ตาเซียงตาเซียง สี่สิบห้าจุดเก้า เฮ้ยมือถืออ๋อนะได้นับได้ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อตกใจ ตกใจ
อ่ะหกสิบสี่จุดสองอ่ะ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกจุดศูนย์โอเคโอเคอ่ะไม่กินได้แล้วใช่เปล่า
ไป ไปละ อ่ะก่อนเราจะเริ่มบรรเลงก็คือเดี๋ยวมาหาบทลงโทษดีกว่าให้พี่โน่กำหนดแล้ว เพราะพี่โน่เป็นคนเริ่มต้นโปรเจกต์นี้
ผมคิดว่าที่สามกับที่สี่ครับสามสี่รุ้นด้วยกันแต่ว่าบทลงโทษจะไม่เท่ากันที่สี่เนี่ยอาจจะนานหน่อยสามอาจจะน้อยลงมาอะไรเงี้ยทุกคนเสนอดีกว่า
อืม
ว่า บทลงโทษคืออะไรสำหรับคนแพ้
ว่ายน้ำผมชอบว่ายน้ำมาก
ว่ายหนูว่ายน้ำไม่เป็นค่ะแต่ว่าดำน้ำได้เอาหัวจุ่มลงไปในน้ำ
เฮ้ยที่เอาเหรอหน้าเหรอ
พวกผมไม่ได้พูดอะไรนะครับริชชี่เป็นคนเสนอเองนะครับ
ในเมื่อที่เสนออย่างนี้เราสนองอันดับสี่โดนเอาหัวจุ่มน้ำสิบวิ
อันดับสามผมคิดว่าแพงข้างถนนให้ไปแพงตรงนู้นแล้วเราจะยืนดูอยู่ในนี้ขอสี่สิบห้าวิพอ
ถ้าแบบไปฝั่งนู้นแล้วมันอยู่คนเดียวเดี๋ยวเหงาให้ที่สองไปอยู่ด้วย ให้ทำท่ากบไอ
ขอทำท่าเป็นกบแล้วกระโดด
ใช่
ร้องอบอบด้วย โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวผมทวนกติกาให้อีกครั้งนะครับที่สี่เนี่ยโดนจับหัวกดน้ำสิบวิที่สามแพงสี่สิบห้าวิที่สองเนี่ยกระโดดเป็นกบรอบคนแพงร้องอบอบอบจนกว่าเพื่อนจะแพงครบ
ตอนแรกอะว่าจะมาแบบอร่อยอร่อยไงแต่บทลงโทษมันขนาดเนี้ยมันต้องเอาเป็นเอาตายแล้วแหละ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางร้านเนี่ยเขาจะเสิร์ฟเนื้อมาเรื่อยๆเรากินเท่าไหร่ก็รันไปเรื่อย
ๆระยะเวลาในการแข่งให้หนึ่งชั่วโมง
จนสี่โมงพอดี
บ่ายสี่เมื่อไหร่ระฆังเป้ง
จบ
ไปชั่งน้ำหนัก
ผมอะไม่ได้กินอะไรแต่ตั้งแต่เช้าเลยกินแค่กาแฟ กินปกติเหรอ
หนูมีไปฝึกกินบุฟเฟ่ต์มาทุกวัน
ผมตื่นเช้ามา วอร์มด้วยการจูงหมาวิ่งครับกินโจ๊กไปถุงหนึ่งแล้วก็ไปว่ายน้ำ
อ่า
ตอนนี้หิวมาก
มาเอา ขอแนะนำก่อนตรงหน้าเราตรงนี้นะครับทางร้านได้จัดมาให้เป็นเมนู signature ของร้านเขานะครับชื่อเมนูว่า All Star มันรวมเนื้อห้าชนิดซึ่งไอตัว signature เขาคือเนื้อที่เขาแปะแผ่นทองมันก็จะมีระดับความมันแบบมันน้อยมันกลางมันเยอะแล้วเสร็จเขาก็จะมีข้าวญี่ปุ่นไข่แซลมอนแล้วก็อูนิห้าสิบกรัมมาให้ด้วย มาลุย ตอนนี้นาฬิกาเริ่มจับทุกคนเริ่มซัดแล้ว
คุณอย่ามามาร์คครับ เขามาเลยที่ของผมย่างคุณมาคนละครึ่งสิห้ามมาเลยนะครับข้าวโพดนี้นะครับ เป็นเขตแดนของเรา มึงแพ้แน่ไอ้มาร์ทมึงเนี่ย
เรามานั่งห่ออูนิ
มันต้องแบบ ลิ้มรสกับความเป็นอูนิเนี่ยเด็ เฮ้ยจะหมดจานแล้วว่ะเอาไงดีอะของลิจี้จะหมดจริง เฮ้ยลิจี้จะหมดจริงท่าไม่ดีแล้วว่ะเชียง ผมน้ำขาดก่อน ก็คือผมกินเนื้อนิดเดียวแหละแต่ข้าวจะเอาห้าถ้วยวันนี้แต่ลิจี้จะหมดจานแล้วจริงๆกูไม่ไหวแล้ว
อิ่มก่อนย่อยก่อนนะอิ่มก่อนย่อยก่อนนะ เคยดูนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าไหมครับ เต่าเข้าไปเรื่อยๆ
เนื่องจากวันนี้เรามารวมตัวกันเป็นแก๊งนักแสดงพระจันทร์แดงนะครับก็เลยอยากจะแบบมีเรื่องจะถามพอผมถามแล้วผมนับหนึ่งสองสามให้ชี้ไปที่คนที่แบบตรงกับคำตอบนะครับ
อืม
อันนี้เกี่ยวกับเกมที่เราเล่นอยู่มันเป็นการกินใครกินเก่งที่สุดในกองครับหนึ่งสองสาม ก็ชนะแล้วนี่กิน
ไม่กินหนมกินหนมนิกกี้คือจะเป็นคนที่แบบไม่กินข้าวหลักแต่ว่าจะกินแบบจุกจิกอ่ะบ่ายสองแวะนิดนึงบ่ายสามแวะ
ยังเริ่มอิ่มยัง
บ่ายสี่แวะ มื้อเย็นก็นิดนึงแต่ตอนเช้าจะแบบอะโวคาโดมาก่อน
ข้อสองนะครับ ใครชอบกินขนมของคนอื่นหนึ่งสองสาม
อันนี้พี่โน่เล่าได้พี่โน่มีความในใจอยู่
จริงๆมันหลายอย่างนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกอยากจะถามเขาคือบ้านเขาก็มีตังค์
<laughs>
เออทำไมอ่ะทำไมคุณไม่คิดที่จะเนี่ยพี่สาวคุณก็มา
พี่หนูเพิ่งมา แต่ว่าก่อนหน้านี้หนูแบบหนูก็ต้องนั่งแก๊ปมา ชีวิตมันก็ลำบากมาก แล้วก็เศร้ามาก แค่ของจะถือมากองหนูยังลำบากเลย
อ้าวดราม่าแล้วว่ะ
แล้วนั่งแก๊ปเนี่ยมันซื้อขนมมาไม่ได้เหรอผมถามหน่อยมันก็มีบางวันผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปกองอ่ะคุณมาเรียกร้องความน่าสงสารอีกผมไม่สงสารคุณหรอกเออ
เวลาอยู่กองเนี่ยใครจะชอบมีกิจกรรมแปลกๆทำเป็นของตัวเองมากที่สุด หนึ่งสองสาม
ใช่
โน่ไง
ผมทำอะไร
เอาเก้าอี้ไปวางกลางนาแล้วเล่นกีตาร์คนเดียว
อยู่ๆก็ไปยกไฟค่ะ
เออยกไฟ
ไฟที่เขาเซตอยู่เอามายกแบบ
จริงๆกิจกรรมที่พวกเขาบอกมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมอธิบายได้หมดการเล่นกีตาร์ถ้าผมไปเล่นอยู่ตรงนั้นแล้วเขาแต่งหน้าเขาอ่านบทอยู่หนวกหูโวยวายผมก็ยกเก้าอี้มาเล่นส่วนตัวของผมยกไฟอันนั้นเดี๋ยวผมจะต้องถอดเสื้อผมไม่ได้เอาดัมเบลไปผมก็ถอดแต่กิจกรรมของคนบางคนที่ผมมองว่ามันแปลกการที่เรามีพัดลมอย่างสบายนะครับในกองแต่การที่เขาเลือกไปนั่งไปนอนในห้องน้ำ
อ่ะ อืม
อันนี้คืออะไร
นี่ให้คำตอบ ทำไมนิจี้ถึงไปนอนในห้องน้ำกระจ่างหน่อย
เพราะว่าในห้องน้ำมันเย็นค่ะ
เพราะห้องน้ำเย็นแค่นั้นเลย
คุณไม่คิดเหรอว่าเอาแล้วคนอื่นเขาอยากจะเข้าห้องน้ำแหม
เวลาคนเข้ามาหนูก็ถามก่อนว่าเข้าห้องน้ำไหมคะอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเป็นเสียงเราออกมาจากห้องน้ำ
คำถามข้อต่อไปนะครับ
ข้อข้อต่อไป
เวลาอยู่ในกองเนี่ยใครหลับบ่อยที่สุดหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสาม
เสียงแตก
ผมเห็นพี่โน่หลับบ่อยอ่ะ
ผมนั่งสมาธิหรือเปล่า
ลิจี้จะจะไปซุกซุกแล้วก็หลับไปแต่พี่โน่อย่างเงี้ย
ใครชอบแกล้งคนอื่นเวลาอยู่ในกองครับหนึ่งสองสาม
พี่โน่อ่ะ
ผมเหรอ
ทุกคนแกล้งกันค่ะ
เออสูสีแต่ถ้าโดนแกล้งคือลิจี้
ทุกคนแกล้งกัน ค่ะ
คุณว่าเขาสมควรโดนไหมล่ะ
ถ้าสมมติว่าเราเดือดร้อนระดับแบบเรื่องเรื่องราวคอขาดบาดตายเลยนะ แล้วเราต้องขอความช่วยเหลือจากหนึ่งในสี่คนช่วยได้คิดว่าจะเป็นใครสองสาม
สบายครับ
ทำไมริชชี่ถึงช่วยพี่โนได้ครับ
คือผมคิดว่าเขาอาจจะแบบพูดน้อยหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเวลาที่ได้คุยกับเขาแล้วได้ฟังความคิดเขาจริงๆอ่ะเขาก็ค่อนข้างจะมีแบบมีความคิดอีกด้านหนึ่งอ่ะที่มันอาจจะช่วยผมได้เพราะว่ามาร์ทเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยตัดออกไปได้เลย
พี่โน่
ผมเป็นห่วงมันมากกว่านะเออ
ส่วนผมเนี่ยมองไปที่เรื่องเงินข้อขาดบาดตายคือเรื่องเงินพี่โน่เป็นคนใจกว้างอย่ายิ้มหน่อยพี่โน่
พี่โน่คะยิ้มเนียนหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เราไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคือถ้าเราเดือดร้อนเงิน วันนี้เรากินให้เต็มที่
พี่โน่เลี้ยงนะฮะวันนี้
ผมไม่แข่งแล้วได้ไหม ผมเริ่มอิ่มแล้ว
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
ใครที่เปลี่ยนแบบไม่ตรงกับที่เราคิดไปเลยไม่ตรงปก
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม คือตอนแรกคิดว่าจะเป็นคนยังไงคือตอนแรกที่เราแบบคาดเดา
ดิจี้อ่ะครั้งแรกที่เจออ่ะกับภาพที่คิดไว้อ่ะคล้ายๆกันคือจะแบบน้ำลายบูดเหมือนปากเชื่อมกันอ่ะยิ้มอย่างเงี้ย ผมพูดเป็นประโยคนะ อ้าวไม่ตอบคุณหน่อย <laughs> แต่พอผ่านไปปุ๊บดิจี้พูดมากกว่าผมอีกยังอ่ะ
รู้สึกเหมือนพี่มารู้สึกว่าพี่ริชชี่พูดน้อย
อ่า
แต่รู้สึกว่าเลยครึ่งเรื่องมาแล้วพี่ริชชี่มีความแบบสนิทมากขึ้นนะแต่ต้องครึ่งเรื่องอะ
เออ เปิดใจตอนครึ่งเรื่องผมแอบไปร้องไห้กันสามคนนะพี่โน่เซียงวันนี้ดิชี่คุยกับพี่เยอะขึ้นป่ะใช่แล้วก็ร้องไห้กอดคอกันสามคน
หนูเลือกพี่โน่ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกหนูรู้สึกว่าแบบพี่เขาดูเป็นผู้ชายเขาต้องแบบกินเยอะกินนู่นนี่แน่ๆแต่หนูรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนแบบกินได้น้อยมากแล้วตอนนี้พี่เขาแบบกำลังจะอ้วกแล้วค่ะ
พี่โดแย่แล้วเหรอ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนี่คุณอิ่มกันแล้วเหรอเนี่ย
ที่โดนกดน้ำแน่เลยจี้
จีน่าจะกินเยอะสุดเหมือนเขาไม่ได้หยุดกิน
หนูกินไปเยอะมากแต่ว่า หนูรู้สึกว่ามันย่อยไหว
เลยต้องกินต่อไปเรื่อยๆเหรอ
ระหว่างก๊อตกับบุฟเฟ่ ถ้าเราต้องเลือกให้โลกนี้มันหายไปอย่างหนึ่งแล้วเหลืออย่างหนึ่งเอาไว้
นี่ หนักอุ้ย
เรารู้กันอยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้ว
เลือกบุฟเฟ่
เรื่องบุฟเฟ่อยู่แล้วอ้าว
ตายแล้ว
ไม่เรากินแบบอาราคาได้ไงลิชี่คือเราก็ไปสั่งเป็นจานๆได้
โอ้เป็นก๊อตนี่น้อยใจนะเนี่ยเออ
ไม่ไม่นะคะ
มาปิ้งมา
กิจกรรมหลักเวลาแก๊งนี้แบบอยู่ในกองแบบครบสี่คนจะทำอะไร
มันมีช่วงที่แบบพี่โน่อะจะจับคนในในกองอ่ะเล่นเกมลูกผู้ชายจะได้เราจะได้สนิทกันเร็วให้แบบใครถามใครก็ได้หนึ่งคำถามไปเรื่อยๆเล่นบ่อยๆเข้าริชชี่บอกหนูไม่เล่นค่ะก็เดินออกจากวงเลย
เล่นให้ดูไหม
ขอดูหน่อยครับ
เอายิงฉุบมา
เออมา เซียงเซียงถามใคร
โยนให้พี่มาสองคำถามเลย
โอ้โหได้ถามพี่โตโน่ก่อนถ้ามีบ่อจระเข้ข้างหน้า
พี่ปอย
แล้วริชชี่เซียงเซียงพี่โน่ยืนอยู่สามคนจะมีคนรอดคนเดียวพี่จะทำยังไง
เชื่อว่าหนึ่งคนจะรอดเลือกใครเลือกเซียง
เพราะว่าอะไรคะ
เซียงอายุน้อยสุดเห็นโลกมันน้อย
อืมอร่อย
ใช่ ให้ริชชี่ลงไประหว่างที่จระเข้ลุมกินริชชี่เราก็พยายามหาช่อง
ขึ้นมาหาขึ้นมา
เออเผื่อที่จะมีโอกาสได้
ต่อไปอ่านไม่ที่ยังถามไหม
ถามถามอะไร
อะไรวะน่ะ
ในกองนี้สนิทกับใครมากที่สุด
นั่นเองกับพี่มาร์ค
ทำไมอ่ะเปลี่ยนคำตอบไม่ได้เหรอ
มันยากว่ะ
คือคุณมองผมบางทีผมก็ไม่ได้อยากสนิทกับคุณหรอกนะนะคุณฤทธิ์นะ
ไม่เอาแล้วไม่ถามแล้ว
บูลลี่อ่ะคุณมองผมด้วยสายตาบูลลี่อ่ะ นะ
เนี่ยคือ
เสียใจมาก
ตาอย่างอ้อนอ่ะ
ถ้าไม่ใช่พี่มาร์ทก็สนิทกับพี่โน่ค่ะเขาไม่ค่อยได้คุยกับน้องเลยตอนอยู่ในกองน้อง
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
น้องมี feel น้อยแต่ว่าพี่โน่อยู่ feel ด้วยตลอด
ให้พี่โน่ตั้งคำถามบ้างดีกว่า
ถามเตียงทำไมการที่เรามีแฟนเราต้องไม่บอกแม่ อันนี้อยากรู้อันนี้พี่อยากรู้จริง
หนูไปมีแฟนตอนไหน
ไอ้มาร์ทมาเล่าให้พี่ฟัง
ได้
พี่บาสเอามาจากไหน
คือเรื่องราวมันเกิดจากว่าน้องอ่ะหยุดโควิดไปแล้วกลับไปถ่ายแล้วแบบคนทั้งกองรู้สึกว่าน้องเป็นสาวมากผมก็เลยบอกว่ามีสาเหตุเดียวคือมีความรักแล้วผมมาเดินไปเตาะว่าเอ้ยเป็นไงที่คบอยู่ดีไหมเสียงแบบ
อ่า ยังไง
react แบบ รู้ได้ยังไง
การมีความรักมันไม่ผิดนะเตียง
เออ
มันไม่ผิดมันไม่
ฮะ
บอกบอกแม่ได้คุณแม่ใจดี
เป็นไร เออแต่พี่แค่อยากรู้ทำไมเราต้องปิดแม่เราปิดแม่
แล้วคุณแม่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นที่พี่มาถามอ่ะไม่มีนะ
ทำไม
อ๋อหลังจากนั้นเพิ่งมีเหรอ
ฮะ
ไม่ถึงว่าคุย
ไม่ไม่ถึงเคยคุยว่าแบบ
อ๋อสรุปคือมีจริงๆเหรอ
ไม่เคยคุยไว้ก่อนหน้านั้นแบบนานแล้ว
อย่าไปทุ่มเทให้เขาทั้งหมดเข้าใจไหม
เฮ้ย
คือพี่รู้ว่าเราเราแอบคุยอยู่แล้วล่ะแม่
เอาจริงไอ้คำว่าทุ่มเททั้งหมดคนนี้ไม่น่าพูด คนนี้ไม่น่าพูดสุดแล้ว
เอ้ยเอาหอยเชลล์มาอีกสักสองจาน
เอาหอยเอาหอย
ที่ทำอะไรสั่งเหรอ
สั่งเพิ่มเสี่ยงไม่สู้เลยเหรอยอมจำนนต่อฟ้าดินแล้วเหรอ
ไหนบอกว่าไม่กินอะไรมาสามวัน
อ่ะ อันนี้เรามีกติกาพิเศษหน่อยละให้แชร์น้ำหนักให้คนอื่นได้แต่ว่าพูดก่อนชั่งนะ
หุย แมนว่ะ
เราไม่รู้ว่าเราได้เท่าไหร่แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยคนหนึ่ง เราแชร์น้ำหนักให้เขาได้
อืม ดีดีอันนี้ดีมาก
เจจะมาขอริชชี่ริชชี่เขาสนิทกับพี่กับมาร์ท
หนูให้น้องเจงสองโล
เฮ้ย เอางี้ลิจี้เปิดมาสแมนเลยผมให้เซียงสองโลพี่โน่ให้ใครสองโลครับ
ผมไม่ให้ใครทั้งนั้น
เอาเฮ้ย
มึงพูดแล้วนะให้เสียง
เอา
ผมไม่ให้ใครทั้งนั้นตอนนี้ยังไม่ต้องให้ช่วยเสียงเลยพี่อาจจะแพ้เสียงก็ได้
เอาแล้วหนูหนูแบ่งอ๋อหนูให้พี่โน่สองโล
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เซียงไม่ได้
ได้
หนูต้องช่วยสืบพยามันเป็นหน้าที่ประจำเผ่าเรา
เอ อเอ็งไม่รู้เอ็งเข้าใจบทเปล่าวะเออ
เท่ากับว่าตอนนี้มีคนบวกสองคือ พี่โน่กับพี่แ
โอ้ยเรื่องเรื่องเลย
ไม่งั้นเซียงคืนพี่มาเลย
ไม่ได้ดิงั้นเอาใหม่ดิ
เฮ้ยอะไรวะมีทำดีแล้วเอาคืนด้วย
เอางี้ดีกว่าเป็นเป็นสองขีดดีกว่า
จริงดิชี่ทำไมให้สองโลพี่ก็งงไปด้วย
อ่ะก็คือพี่โน่บวกอยู่สองขีด
อ่าเสียงบวก
เตียงบวกสองขีด
ผมติดลบกับดิชี่ก็ลบสองขีด
พี่โน่ได้อะไรอ่ะ
เราไม่ได้เลยเลยริชชี่เราโดนหักหลังด้วยแล้วเมื่อกี้ก็วู่วามมากเลย
อีกกี่นาทีครับ
หนึ่งแล้วเหรอพี่
อืม
หนึ่งนาทีแล้วเหรอ
อืม
ลิ้นลิ้นเดี๋ยวลิ้นอ้วนนะลิ้น ริชชี่
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
เฮ้ยริชชี่มันแย่ว่ะ
ว่าแล้ว
เฮ้ยมันจะอ้วก
ตอนแพ้ว่ายน้ำ
ขอไปชั่งก่อน
การว่ายน้ำไม่ได้สอนอะไรมันเลย
เร็วเรารีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำ
จะอ้วกสองคนไม่น่าเลยอะ
จบ
พี่น้องกี่โมงอะทุกคน
โอ้ลืมลืมว่าจะเอาน้ำมากิน
เฮ้ย พี่โน่อยากจะโกงผมจะอ้วกอะพี่
โอ้โห เอาเพิ่มมาหนึ่งโลเพิ่มมาหนึ่งกิโล
สี่สิบหกจุดห้า
ค่ะพี่
เออหกขีด
ตอนแรกเท่าไหร่
เพิ่มมาโลครึ่งเฮ้ยดิจี้อะไร
โอ๊ย
หนึ่งจุดสามชนะ ชนะร่วม
เอ้ยไม่ดิ
เดี๋ยวแล้วลบยัง
หนูหนูหนูให้สิบ
เออคุณต้องลบพี่ลองบวกทั้งหมดหน่อยครับ
ของพี่โน่คือ หนึ่งจุดสองเซียงเซียงคือ
ครับ
ศูนย์จุดแปด
อ่าแล้วพวกนี้ลบลงไปคนละสองขีด
ผม หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าหรือหนึ่งจุดสาม
หนูเหลือหนึ่ง
เหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง
หนึ่งจุดหนึ่ง
เซียงเซียงเซียงแพ้
เพราะหนูให้พี่โน่ไปทำไมไง
ไม่ไม่เอาไปเข้าห้องน้ำแล้ว
สรุปคือตอนนี้เซียงมาเซียงลง
ไม่ก็แค่ง่ายๆแค่ง่าย
ไม่มีใครใจดีกับ
เอาจริงเหรอ
ก้มลงมาก้มลงมาก้มลงมา
อย่าทำไมอ่ะทำไมเป็นหนูอ่ะ
แล้วก็ค่อยๆก้มลงมาอย่างเงี้ย เออก็เราแพ้
ไปได้เซียงไป
หนึ่งสองสาม
ไปเอ้ย พี่โน่ พี่โน่โคตรเถื่อนอ่ะ โอเค พี่เล่นแบบเรื่องให้ฟังนะหนูเป็นคนมอบพี่โน่สองขีดแต่พี่โน่ดันเอาหัวหนูจุ่มน้ำ เฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนหนังเลยอ่ะ
เอาแล้วกระโดดกบเลย
ไม่กระโดดกบเอาละครับเดี๋ยวจะดูนะครับคนรักการออกกำลังกายสองคนนะครับอยากออกกำลังกายหลังบุฟเฟ่มากไปมาแล้วครับ แม่สาวน้อยเดินขึ้นมากับเสื่อโยคะอันมุ่งมั่นมีรถไส้กรอกผ่านไปแต่เธอไม่สนใจ
เอาตรงนี้เลยเหรอคะพี่เจน
ตรงนี้อากาศสดชื่นจังเลย
ตรงนี้แหละเหมาะกับการแพลงสุดๆแต่กบก็มาดูแลจากทางไหนก็ไม่รู้
กบพยา
กบพยา
อบอบอะไรแล้วอะไรแล้วอบ
เขายังคอยดูแลต่อไป
อะไรแล้วลิชี่
ลิชี่เริ่มจะอ้วก
อบ อบ
อุ้ย
อบโอ้
อะไรกันนะ ไอ้การเด็กสองคนนี้มาทำอะไรแม่งเสิร์ฟมากเลยนี่นะครับโตโน่ภาคินกับริชชี่ออรเนตนะครับพระนางทำไมเขาถึงทำแบบนี้ แล้วริชชี่ม้วนเสื้อกัน ถามความรู้สึกดีกว่าคือผมดูใจนะมันว้าวมากเลยอะ
ผมว่าไม่แปลกนะคนเรา
แปลกที่ มอไซค์เหลียวหลังอะอย่างเงี้ย
คนเรารักการออกกำลังกายไม่แปลกนี่แหละครับก็เลยอยากให้ทุกคนได้ติดตามพระจันทร์แดงภาคสองกบพญา
แต่วันนี้คือได้ค้นพบว่ายังไง แชมป์สมัยแรกสำหรับศึกชิงเจ้านักกินเป็นผมอีกแล้ว Marchu อีกแล้ววันนี้ผมมีความสุขมาก วันนี้ฝากติดตามผลงานของเราสี่คนแล้วกันให้ให้พี่โน่ริชชี่เซียงฝากแล้วกัน
ฝากติดตามละครพระจันทร์แดงด้วยนะคะ แล้วก็แบบมีกบพยาด้วยก็น่าสนใจขึ้นไปอีก
ทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มยี่สิบนาทีนะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
อ่าก็คือใครยังไม่เคยดูไปดูย้อนหลังใครดูอยู่แล้วก็ดูอีกรอบแล้วก็ดูสดกันด้วยเพราะว่าเรตติ้งเราจะได้ดีๆและที่สำคัญเลยขอบคุณร้านวันนี้นะครับเนื้ออร่อยมากโตเกียว เอ็กซ์ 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 Premium ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเพื่อมีโอกาสได้รวมตัวกันใหม่นะจ๊ะสำหรับพวกเราสี่คนไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายครับ ชัยชนะของผมมันธรรมดาเป็นวันที่ผมมีความสุขอีกแล้วนะครับถ้าใครอยากดูผมเกี่ยวกับการกินเนี่ยนี่เลย ที่พี่พีคเคยมาหาผมที่บ้านนะครับรวมไปถึงคลิปอื่นๆในช่อง Meenakom แล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า